สวัสดีค่ะ พิมพ์ JSTP รุ่นที่ 22 วันนี้ก็จะมานำเสนอโปรเจกต์โรคแอนแทรคโนสในฝรั่ง การปลูกเชื้อราไตรโคเดอร์มาเพื่อลดปริมาณสารเคมีในฝรั่งและเพิ่มประสิทธิภาพในการกำจัดเชื้อราแอนแทรคโนสค่ะ มันจะสามารถยับยั้งและก็กำจัดเชื้อราแอนแทรคโนสได้นะคะ แล้วเราก็นำเชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยไปเพาะปลูกแล้วก็รักษาเก็บให้อยู่ในความชื้นที่เหมาะสม แล้วเราก็จะนำไปฉีดพ่นที่สวนของเกษตรกรอำเภอปะปาก แล้วก็เก็บการทดลองประมาณ 30 วันเทียบระหว่างตัวที่เราใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาฉีดพ่นและปล่อยให้โตโดยธรรมชาติ ซึ่งเกษตรกรอาจจะใช้สารเคมีในการฉีดพ่นด้วย โดยการฉีดพ่นของเราแบ่งออกเป็น 5 แบบค่ะ ก็คือแบบที่ 1 คือฉีด 1 ครั้ง แบบที่ 2 คือฉีด 2 ครั้ง แบบที่ 3 คือฉีด 3 ครั้ง ที่ 4 ก็ฉีด 4 ครั้ง และที่ 5 ก็ฉีด 5 ครั้งค่ะจะทดลองแค่ฝรั่ง 4 ต้นใช้ต้นละ 5 ลูก ผลการศึกษาค้นคว้าก็คือเราจะใช้แอนแทรคโนสเนี่ยไปฉีดพ่นจำนวน 20 ลูก แล้วก็ปล่อยให้โตโดยธรรมชาติจำนวน 20 ลูกนะคะ ซึ่งจะเปรียบเทียบเป็นเวลา 30 วันค่ะ แล้วตัวที่ใช้สารเคมีหรือปล่อยให้โตโดยธรรมชาติ ลูกที่ 1-4 จะมีสารเคมีตกค้าง 70%และลูกที่ 5-8 มีสารเคมีตกค้าง 60%ลูกที่ 9-12 มีสารเคมีตกค้าง 65%ลูกที่ 13-16 มีสารเคมีตกค้าง 55%ลูกที่ 17 ถึงลูกที่ 20 มีสารเคมีตกค้าง 85%ใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาในการฉีดพ่นนะคะ ความสมบูรณ์ก็คือ ลูกที่ 1 ถึงลูกที่ 4 ร้อยละ 80%ลูกที่ 5 ถึงลูกที่ 8 12%ลูกที่ 9 ถึงลูกที่ 12 76%ลูกที่ 13 ถึงลูกที่ 16 79%และลูกที่ 17 ถึงลูกที่ 20 80%ค่ะ การเปรียบเทียบระหว่างตัวที่ใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มากับตัวที่ไม่ใช้ว่ามีแอนแทรคโนสเกิดขึ้นหรือไม่ ก็คือ ตัวที่เราใช้ไตรโคเดอร์มาฉีดพ่นเนี่ยไม่มีเชื้อราแอนแทรคโนสเกิดขึ้นเลยค่ะ แล้วฝรั่งก็เป็นผลที่สวยออกมาดังรูปนี้ค่ะ และต่อมาก็คือตัวที่ไม่ใช้แอนแทรคโนสฉีดพ่นก็คือปล่อยให้โตโดยธรรมชาติ ลูกที่ 1 ถึงลูกที่ 5 เนี่ยไม่มีแอนแทรคโนสเกิดขึ้นค่ะ และลูกที่ 4 ลูกที่ 6 ถึงลูกที่ 10 มีแอนแทรคโนสเกิดขึ้น ลูกที่ 11 ถึงลูกที่ 15 ไม่มีแอนแทรคโนส ลูกที่ 16 ถึงลูกที่ 20 มีแอนแทรคโนสเกิดขึ้นค่ะ ปัญหาที่พบนะคะก็คือเชื้อราของเราเนี่ย ปลูกแล้วเชื้อราเป็นสีดำแล้วก็มีสีเหลือง ซึ่งเราเป็นเพราะว่าเราวางไว้ในอุณหภูมิที่ไม่เหมาะสมค่ะ มันทำให้เชื้อราไม่โตแล้วก็เป็นเชื้อราอื่น ไปฉีดพ่นแต่เชื้อราเราตาย 2. พอเราจะไปฉีดพ่น ฝรั่งกับตัวแล้วเราต้องรอให้ฝรั่งเป็นชุดใหม่แล้วเราค่อยไปฉีดพ่น สรุปจากการศึกษาและทำโครงงานเชื้อราไตรโคเดอร์มาชนิดสดในการควบคุมโรคแอนแทรคโนสในฝรั่งสามารถสรุปได้ดังนี้ค่ะ ร้อยละการเกิดโรคแอนแทรคโนสในฝรั่งไม่ได้ใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาในการฉีดพ่นในดินก่อนปลูก พบการเกิดโรคแอนแทรคโนสมากกว่าการไม่ใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มา ดังนั้น เชื้อราไตรโคเดอร์มาสามารถควบคุมโรคแอนแทรคโนสของฝรั่งและช่วยลดสารเคมีได้2เท่า และยังช่วยเกษตรกรที่ปลูกฝรั่งลดค่าใช้จ่ายในการใช้ยาฆ่าแมลงได้ถึง361 บาทต่อปี ค่ะ ขอบคุณค่ะ